สวัสดีค่ะ สวัสดีมื้อนี้พร้อมรูปเห็ดที่เก็บได้มื้อนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็ลืมนะคะที่สิถ่ายเปิดคลิปเจ้าของ ก็ถ่ายแบบนี้ล่ะค่ะ ไปไปเบิ่งกัน แอนดัวเก็บ ไข่ไข่ก็เอาพี่น้อง นี่ ยิบจะเป็นคนขึ้นสอนกันยะ เฮ้ยพี่น้อง เอ้า ดอกบ่ค่อยใหญ่ค่ะ บ้านเบิดล่ะ อืม ยังแข็งอยู่เลย มื้อนี้มากับยายสุเพียนค่ะพี่น้อง มีการบอกว่าเก็บเห็ดแต่มาใส่กระตาแม่เด้อแล้ววะ อ้าวโอเคจัดให้เราค่ะพี่น้อง อ๋อคือดอกหน่อยแท้ อย่างงามเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง เออมากับยายสุเพียนกับหยาดกันอยู่สองคนเด้อพี่น้อง เฮ็ดก็เต็มป่าเต็มดงอยู่แต่หยาดกันเด้อค่ะ เมื่อวานบ่เห็นอีกอะ โอ้ งามเด้อพี่น้อง มันเก็บเงียบๆเด้อพี่น้อง บ่เสียงดัง โอ้มีแต่ดอกตุ้มๆเลย ยายสุเพียนแล้วถามหน่อยว่า จุ่มขี้หลายๆทายบ่แล้ววะ หนูเลยว่า โอ้จุ่มขี้หลายๆเก็บโหลดยายบ่ทายให้มึงให้หมู่เบิ่งดอก สิทายแต่ดอกงามๆให้หมู่เบิ่ง คือว่าจังซี่ ยังงามพี่น้อง โอ้ยยะ สิเอาจังใดนี่ มือหนึ่งก็ถือกล่อง มือหนึ่งก็เก็บเห็ด ยายสุเพียนแล้วว่าโอ้มันงาม มาถ่ายเบิ่งแล้ววะ เฮ้ยตรงนั้นก็เห็นล่ะ สิถ่ายให้เราเนี่ยค่ะ เห็นแล้วก็เก็บโลดมัน อีดอกนี่ยะพี่น้อง อืม ถึงไงถึงโอ้ มึง อุปสรรคหลักๆเลยก็คือ เขาตัดต้นไม้ค่ะพี่น้อง พอเขาตัดต้นไม้ปั๊บเห็ดที่เคยออกไต่โฮมนั่นมันก็ออกน้อยลง แล้วก็ ถึงขนาดว่าบ่ออกเลยก็มีค่ะ งานมื้อนี้ค่ะพี่น้อง ถ่ายรูปไว้ก่อน ดอกงามก็มี ดอกขี้ลายก็มีค่ะ แต่รู้สึกว่ากำลังสิเริ่มออกแน่แล้วเด้อค่ะ ใครสนใจก็สั่งจองล่วงหน้าไว้เด้อค่ะพี่น้อง จัดให้ตามคิวตามออเดอร์นะคะ สาแน่กะอย่าว่ากันเด้อค่ะ เพราะว่าแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ น้อง ยายเราเปิดพอเฮ็ด แล้วว่านุ้ยมาถ่ายเร็ว แต่ถ้าถ่ายต้องให้ยายเก็บได้แล้ววะ เอ้าเก็บยาย ยิบ ยิบสมใจอยากของคุณยายสุเพียรล่ะค่ะ กลอีนู่นอยู่หลายมือเลยค่ะ เฮ็ดออกเลยแต่มาเก็บเฮ็ด มึงกะตายายจ้ะ กะตายายกับพ่อได้แน่อยู่เด้อค่ะ ลงมาหอดบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ตลาดเฮ็ดก็เปิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ก็คือกำลังจัดเตรียมเฮ็ดให้ลูกค้าเด้อค่ะ ดอกบานเป็นกองนี่นะคะ เอาไปป่น นะคะ แล้วก็ เทิงตาสังก็มี เทิงในถุงใส่ถุงแล้วก็มี ล้างแล้วก็มี ท่านล้างก็มีเด้อค่ะ ขี้ขานอยู่ค่ะพี่น้อง เศร้าเมื่อยประท่านได้เศร้าหายเมื่อยอยู่ เศร้าเมื่อยอีกก้อนนิดนึงค่ะก็พาพ่อใหญ่จัดเปิดแล้วไปเก็บ ใบ เอียงเกาะ ใบพักติ้ว มาเอ่อห้องดากเฮ็ดให้ลูกค้าเด้อค่ะ ไปค่ะพ่อใหญ่ นั่นแหละค่ะ พ่อใหญ่แล้วมาเก็บผักติ้วเด้อค่ะ เอาไปใส่ห้องดาก ถุงเฮ็ดให้ลูกค้า ปากแล้วกินอีหยังอยู่นั่น ฮะกินขนม เออต้องเมื่อยบ่พ่อใหญ่ ต้องเมื่อยกระสุดตัวบ่ อืมวังเสาร์แม่เขาดงก็อยู่กันนานุ่นเด้อค่ะ พีพีไปโรงเรียนเบิด อะไรนะ อ๋อมันมีหนาม ถ้ามันมีหนามก็ระมัดระวังนะครับ คนเราต้องกลัว อย่าให้หนามมันแทงมือนะครับ อันนี้ก็อยู่ดงมั่นเจ้าของนี่แหละค่ะพี่น้องหญ้ากับพระท่านได้เสียดอกเฮ็ดออกใส่พอดี มึงกระเจียวค่ะ กระเจียวก็ขึ้นตามร่องมั่นคู่มั่นเด้อค่ะพี่น้อง ได้หลายบ่ หายเยอะ โอ้ ผักติ๋วจะไปห้องถุงเห็ด ไปไปเฮือนกันมาเนี่ย นอกจากเป็นแบบเห็ดสดที่ส่ง เห็ดหนึ่งที่ส่ง แล้วก็มีเห็ดปิ่งส่งเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ปิ่งน้ำกับเลี้ยงลูกชายน้ำล่ะค่ะ ดื้อดื้อ หอมหอมพี่น้อง ผู้ปรุงเอะผู้ปิ่งก็หอม หิวข้าวแล้วเด้อ เด็กน้อยบ่อยู่
อืม
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่เด็กน้อยแตกสืออืออืออยู่
ไปโรงเรียนติ
ไปโรงเรียน
แต่นี่เอาให้เด็กตินี่
จะเปิดกินบ่
เด็กห้าบาทนี่เอ้า
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับก่อน
ให้กล้วยสองอันเออถือดีๆได้อลูกเขาให้กล้วยสองอัน
ถือดีๆน้อง เสร็จสิ้นภารกิจมื้อนี้ล่ะค่ะ นี่คือความดำของเมฆเด้อค่ะ แลปื้อปื้อ สาวหนุ่ยก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่อุดหนุนเห็ด อุดหนุนสินค้าของหนุ่ย ถือว่าได้ซอยหนุ่ยเลี้ยงลูกค่ะ ถ้าจังใดก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจเด้อค่ะพี่น้อง